ไปเลย พาไปที่คนมา เก็บกระเป๋าตังค์ได้มาแจ้งมาเชิญเข้ามาเลยเชิญ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญเชิญคนไหนเก็บครับคนไหนเก็บ หนูเก็บเหรอ พี่ อัพยังเก็บแล้วเอามามอบให้ตำรวจต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ แล้วก็มีเป็นไงบ้างครับ
ดีใจมากค่ะ
ได้ของ
ไม่เคยคิดว่าจะเจอคนดีเลยค่ะเรื่องจริงค่ะ
ครับผมครับแล้วก็ได้ของครบไหมครับ
ครบค่ะ
ครบทุกอย่างเนาะครับผมก็ดีใจด้วยนะครับครับ
ขอบคุณมากๆนะพี่นะไม่คิดว่าจะเจอคนดีอย่างพี่เลย
ครับ ครับ
จ้า
ครับ
โอเคครับ
ครับ
ค่ะอาชีพขายลอตเตอรี่อยู่ที่วัดพิกุลค่ะ
อาชีพ
ได้นำกระเป๋าสตางค์ร่วงหาย ที่ในตลาดโดมวัดพิกุลนะคะ แล้วก็เจอได้3 วันวันนี้นึกคิดว่าไม่คิดว่าจะเจอนะคะเนี่ยเจอพลเมืองเมืองดีเอาตังค์มาบอกว่ากระเป๋าตังค์เขาได้เจอดีใจมากค่ะ
ครับวันนั้นยังไงครับวันนั้นตังที่
วันนั้นน่ะเอาตังค์นั้นได้เอาตังค์ไปใส่กระเป๋าค่ะ แต่ก็ใส่กระเป๋าผิดนะไม่ได้ดูไปใส่ข้างกระเป๋า
ทำท่าหน่อยสิฮะทำยังไง
กระเป๋ากับมีกระเป๋าแฝนกระเป๋าใหญ่อยู่กระเป๋าหนึ่งนะคะ เนี่ยแล้วก็ใส่ไม่ได้ดูนะคะไปใส่ข้างกระเป๋า แล้วข้างกระเป๋าก็ร่วงลงข้างๆอย่างนี้
อืม
พอไปถึงปุ๊บก็
อืม
หิ้วกระเป๋ามาจะซื้อไข่
อืม
ได้จะหาตังค์ซื้อไข่เพื่อไปเปิดกระเป๋าไม่มีกระเป๋าย้อนกลับมาที่เดิมนะคะ
อืม
ไม่มีกระเป๋าก็ตกใจนะ
อืม
ตกใจก็มาหาที่วัด ได้2 วันไม่คิดว่าจะได้เจอคนดีนะคะ ก็มาดูว่าไม่คิดว่าไม่เจอแล้วว่าวันนี้ดีใจมากนะคะ มีคนไปบอกว่าได้เจอกระเป๋า ได้นำส่งที่โรงพักสิงห์บุรีค่ะ ดีใจมาก ไม่คิดว่าจะได้เป็นเงินตั้งหมื่นกว่า หายากมากเลยค่ะ นะคะขอบคุณมากค่ะ นี่ค่ะ แล้วมีลอตเตอรี่ด้วยนะคะเนี่ยค่ะ จำนวนเงินจำนวนมากเลยค่ะ
อืม มีในเงินนะฮะแล้วลอตเตอรี่อยู่
ค่ะ อยู่ค่ะลอตเตอรี่อยู่นะคะ
จำนวน
ลอตเตอรี่ค่ะ
อืม อ่า
จ้ะ
จำนวนกี่ฉบับกี่ใบนะ
ประมาณ30 ใบได้ค่ะ
งวดวันที่เท่าไหร่ครับ
งวดวันที่1 มีนาค่ะ
1 มีนาโอ้
จ้ะ
1 มีนานั้นได้คืนเลยเนาะ
ค่ะได้คืนค่ะ
เอาไปขายต่อได้เลยเนี่ย
ค่ะค่ะ
ผมดูอีกร้านหนึ่งแล้วก็เรียกมาดู
อืม
เลขนี้เลขที่ชอบ แล้วเมียผมก็ไปเดินไปเตะกระเป๋าพอดีครับ
เออคนเรา
ครับ
ค่ะ
ครับ
เตะกับ
ครับ
ร่นอยู่กับพื้น
เตะ ใบนี้ป่ะเนี่ย
ครับ
อืมแล้วไงต่อ หยิบขึ้นมา
แล้วหยิบขึ้นมาก็ตกใจไม่รู้จะทำไง ก็เปิดดูในนั้นมีแต่ตังค์
เปิดเลย เปิดด้วย
จ้ะ แล้วแม่ค้าเขาก็นั่งอยู่แต่เขาก็ไม่เห็นพูดอะไรใช่ปะ
อืม
ก็เลยมาตั้งสติในรถจะเอายังไงกันดี
อืม
ก็จะไป หาเจ้าอาวาส ตอนนั้นอะใจจะไปหาเจ้าอาวาสจะไปบอกเขา
ผมก็เลยว่า
อืม
เขาบอกว่า
มาแจ้งความดีกว่าแจ้งตำรวจดีกว่าเพราะว่าหลักฐานอะไรมันไม่มีเลยไง
อืม ไม่มีหลักฐานมีแต่สตังค์
ไม่มีหลักฐานอะไรเลย
ครับ
ในนั้นมีสตังค์อะไรกับอะไรอ่ะ
ลอตเตอรี่
ตังลอตเตอรี่แล้วก็ซองจดหมาย
อ๋อโอเค แต่ไม่มีหลักฐานเจ้าของ
ครับ
ไม่มีชื่อ
แล้วไงต่อ
ก็เลยเอามาแจ้งตอนแรกก็เขาบอกแจ้งที่โน่นก็ได้แต่ผมก็กลัวว่า จะไม่ถึงมือเจ้าของเขาครับก็เลยพามาแจ้งเอามาแจ้งที่นี่เลยเพราะว่าผมเป็นคนอยู่จากศรีด้วยครับ
แจ้งร้อยเวร
ครับ
นั่นแหละมาแจ้ง
แจ้งมาไหร่
เมื่อวันที่20
มาได้กระเป๋าเสร็จก็มากันเลยครับ เจอกระเป๋าวันนั้น
เธอหายวันไหนนะ
วันที่20ค่ะ
20
20 ตอน
ครับ
ประมาณบ่าย 3ค่ะ
บ่าย 3
ครับ
แล้วเธอเจอ
เจอประมาณบ่ายสามบ่ายสามโมงกว่าๆครับ
ไปสามกว่า
แล้วมาแจ้งที่นี่
ครับ
แจ้งที่นี่บ่าย 3วันที่20วันนี้วันที่
22
22 3วัน แล้วเป็นไงมาถึงรู้ว่าตังอยู่เนี่ย
น้องคนนี้ไปบอก
เออแล้ว
ไปกับพี่ชายวันเนี้ยไปหาเขาไปถามดูว่า
เขาอยาก
มี อยาก
เธอไปที่แผงอีกที
จะไปที่แผงวันเนี้ย
โอ้โหเยี่ยมมาก
ไปกับพี่ชาย
จะไปดูว่า
อืม
ก็ไปดูว่าเจ้าของเขาอยู่มีใครอะไรหายมั่งจะไปถาม
เจ้าของเขาอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อืม
เขาว่า มีใครทำของอะไรหายมั่งวันที่เมื่อวันเสาร์ที่20เนี้ย
อืม อืม
ก็เลยไปถามดูพอดีไปถามที่แผงลอตเตอรี่
อืม อืม
เขาก็บอกว่า มีคนกระเป๋าตังค์หายเขาหาอยู่
อืม
แล้วเขาก็โทรหาพี่คนนี้มา
อ่ะ